ด่วนนะครับ รอบพอร์ตสจลปีนี้นะครับเป็นปีแรกนะครับใช้ระบบใหม่นะครับ iFolio นะครับไม่ต้องจ้างทำพอร์ต เริ่มให้เปิดใช้งานแล้วนะครับ ใช้กับ TCAS 69 ปีนี้ปีแรกนะครับ iFolio คืออะไรมาดูกันทุกคน นี่คือระบบใหม่นะครับในการทำ portfolio ของสจลนั่นเองนะครับเปิดให้ทุกคนสามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็มาสร้าง portfolio ได้เลยนะครับตรงนี้เรียกว่า iFolio นะครับซึ่งในนี้ครับมีอะไรบ้างครับมีแฟ้มสะสมผลงานนะครับมีผลงานกิจกรรมการแข่งขันค่ายวิชาการนะครับและอื่นๆมากมายเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ทุกคนก็ต้องมาใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นชื่อนะครับเกรดนะครับ ข้อมูลในการเรียนต่างๆนะครับ เอามาอัปโหลดใส่ในนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับพวกแฟ้มสะสมผลงานต่างๆนะครับ เราก็ต้องมาใส่ข้อมูลในนี้นะครับ พอใส่ข้อมูลจนครบแล้วนะครับ มันจะมาทำเป็นระบบ iFolio ของฉันให้เอง ซึ่งข้อมูลนะครับก็จะมาโผล่ในจุดนี้นั่นเองนะครับ นี่เอาไว้สำหรับยื่นสมัครเรียนนั่นเองนะครับ ถึงแม้จะมีระบบใหม่ที่เป็น iFolio แล้วนะครับ แต่ทุกคนยังต้องสมัครรอบพอร์ตกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ เข้าไปที่มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็สมัครกับช่องทางนั้นนะครับ ระบบ iFolio จะเป็นแค่ตัวแทนในการทำ portfolio ให้ทุกคนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปจ้างทำนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆนะครับ ในการทำ portfolio ให้ดูสวยงามให้ดูดีนะครับ เพราะว่าทปอย้ำนะครับว่าไม่สนับสนุนเรื่องของการจ้างทำ portfolio นั่นเองครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามคลิปใหม่นะครับ ข่าวด่วนอัปเดตนะครับเรื่องของการทำ portfolio